วันนี้ผมจะพามาดูรถที่แพงที่สุดในโชว์รูมครับ Honda Goldwing 1,800 ครับ ราคา 1,355,000 บาท แล้วมันแพงอะไร เรามาดูกันครับ น้ำหนักตัวรถของรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 388 กิโลกรัมครับ ตกกิโลกรัมละ 3,492 บาทครับ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี 6 สูบครับ เรียกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีจำนวนลูกสูบเยอะที่สุดครับ กุญแจรถรุ่นนี้จะไม่มีครับ เพราะว่าเป็น smart key ครับ ใช้กุญแจรีโมทนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือโช้คหน้าของ Goldwing ครับ ซึ่งจะเป็นระบบ Double Wishbone ครับ ซึ่งซับแรงกระแทกได้ดีกว่าใครเลย หน้าจอจะเป็นหน้าจอ 4 TFT ครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้เลยนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับจะเป็น Walking Mode ครับ สามารถเดินหน้าและถอยหลังได้ครับ ปุ่มนี้จะเป็น Cruise Control ครับ ตัวนี้สามารถล็อกความเร็วได้เลยนะ และก็สามารถปรับลดความเร็วที่ปุ่มนี้ครับ ระบบเกียร์จะเป็นระบบเกียร์ DCT ครับ ซึ่งจะมีทั้งออโต้และ manual นะครับ ในกรณีที่ปรับเป็น manual สามารถ shift เกียร์ได้ที่ฝั่งซ้ายมือครับ เพียงแค่นิ้วสัมผัสจะบวกเกียร์หรือลดเกียร์ได้ที่ปุ่มนี้ได้เลยครับ นอกจากนั้นครับรุ่นนี้ก็จะมีเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะครับ เป็นลำโพงคู่หน้าและลำโพงคู่หลังครับ ระบบอุ่นแฮนด์ครับ Heat Grip นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีให้ทั้งคนขับและคนซ้อนด้วยนะครับ ระบบส่งกำลังครับ ตัวนี้จะขับเคลื่อนด้วยเพลาครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าครับ ชิวด้านหน้าปรับด้วยไฟฟ้าครับ กล่องสัมภาระแบบ built-in ครับ3ใบเลย มีแอร์แบ็กด้วยนะครับ Parking Brake ดิสเบรกหน้าคู่ หมดกังวลเรื่องรถไหลบนทางลาดชันด้วย Hill Start Assist ครับ และช่วงล่างนะครับสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ ออปชั่นยังไม่หมดเท่านี้นะครับ สนใจก็ติดต่อเซลชาเข้ามาได้เลย เดี๋ยวดูแลให้ครับผม